สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการนำไฟล์เสียง MP3 ลงอุปกรณ์ PATLITE โดยวันนี้จะนำมาสาธิตมีอยู่ 3 โมเดล 1 BSV 2 EHV 3 LKEHFV สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราแนะนำให้มีการ format SD card ก่อน ในส่วนของ SD card เนี่ยเราใช้ SD card ของ PATLITE ตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่2 จิก ต่อมาเป็นการนำ SD card ที่เตรียมไว้เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ และทำการ format SD card โดยเลือก FAT32 กด Quick Start พอเสร็จแล้วกดโอเคครับ พอเราทำการ format SD card เรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือการโหลดไฟล์เสียงลงอุปกรณ์ PATLITE ผ่านตัวโปรแกรม Playlist Editor 2 หลังจากนั้นเราจะสร้างโฟลเดอร์และตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า Data ไว้ที่หน้า Desktop ครับ แล้วก็เตรียมไฟล์เสียง MP3 ที่เราจะนำลงอุปกรณ์ PATLITE ย้ายเข้าไปในโฟลเดอร์ Data ที่เราสร้างไว้ พอหลังจากนั้นการตั้งชื่อไฟล์ เราแนะนำให้ตั้งชื่อเป็นตัวเลข 3 หลักนะครับ เช่น 001 002 003 ต่อมาเป็นในส่วนของโปรแกรม Playlist Editor 2 ตัวนี้เราสามารถไปดาวน์โหลดโปรแกรม Playlist Editor 2 ฟรีได้ที่เว็บไซต์ PATLITE ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง หลังจากนั้นเป็นวิธีการใช้งานตัวของโปรแกรม Playlist Editor 2 ดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรมครับ แล้วกด New เพื่อเลือกรุ่นที่เราต้องการการใช้งาน สำหรับวันนี้ผมเลือกเป็นรุ่น BSV นำมาสาธิต หลังจากนั้นเราก็ดับเบิลคลิก Channel 1 Phase 1 เพื่อเลือกเสียง MP3 ที่เราต้องการลงไป ในส่วนที่เราจะเลือกเสียง MP3 นั้น เราได้เตรียมไว้ในโฟลเดอร์ Data หน้า Desktop หลังจากที่เราเลือกเสียงแล้วกด Save As ชื่อไฟล์จะเป็น playlist.slp ไปไว้ที่หน้า Desktop ครับ พอต่อมาเรานำ SD card เสียบไว้ที่คอมที่หลังจากที่เรา format แล้ว Copy ไฟล์ folder data แล้วก็ไฟล์ที่เราเซฟจาก Playlist Editor ไปไว้ใน SD card เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการนำไฟล์เสียงลงอุปกรณ์นะครับ โดยการเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วนำ SD card เสียบเข้ากับตัวอุปกรณ์ ในส่วนของการนำไฟล์เสียงอุปกรณ์นั้น เราจะเริ่มจากการต่ออุปกรณ์กับ power supply ให้เรียบร้อย ปิด power supply ของอุปกรณ์ก่อนเสียบ SD card และหมุนเพิ่มเสียงของตัวอุปกรณ์ไว้ในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นจะได้ยินเสียงตืดสั้นหนึ่งที หลังจากได้ยินเสียงตืดสั้นหนึ่งทีนั้น หลังจากจ่ายไฟให้รอประมาณ 1 นาที จะได้ยินเสียงตืดสั้นอีกหนึ่งที แสดงว่าการนำไฟล์เสียงลงอุปกรณ์นั้นสำเร็จแล้ว ในกรณีที่ถ้าไฟล์เสียงลงอุปกรณ์นั้นไม่สำเร็จ จะมีเสียงตืดยาวหรือตืดตืดตืด3ที แปลว่าไฟล์เสียงหรือ SD card มีปัญหา ให้ลูกค้าลองกลับไปเช็คขั้นตอน format SD card หรือการเช็คไฟล์ MP3 ที่เราเตรียมมาว่าทำถูกต้องตามขั้นตอนหรือเปล่า และในคำแนะนำผมแนะนำให้ใช้ไฟล์ MP3 ที่ bitrate ไม่เกิน 128 และไฟล์ MP3 ต้องไม่เกิน 1 เมกต่อไฟล์ครับ ในส่วนของ Product PATLITE ตัวอื่นๆ การนำไฟล์เสียงลงอุปกรณ์ก็จะมีวิธีเหมือนกัน แต่แค่บางโมเดลจะต้องมีการ Dip Switch Mode เพื่อเปลี่ยนโหมดการใช้งาน ตัวอย่างเช่น โมเดล EHV จะต้องมี Dip Switch เพื่อเปลี่ยนโหมดการใช้งานมาเป็นโหมด MP3 โดยรายละเอียดจะอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาเป็นตัว LKEHFV จะต้องมี Dip Switch เพื่อเปลี่ยนโหมดการใช้งานเป็นโหมด MP3 ด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีภาพประกอบด้านล่างเช่นกันครับ สำหรับขั้นตอนการนำไฟล์เสียงลงอุปกรณ์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท PATLITE ตามข้อมูลด้านล่างได้เลยครับ